สวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาค่ายที่ลำพูนนะคะ วันที่ 11 12 13 ตุลาค่ะ เรามีใจพระเจ้ามีทางนะคะ เชิญชวนมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องขอเชิญชวนไปร่วมค่ายด้วยกัน ถ้ามีใจพระเจ้าก็มีทาง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านไปร่วมกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ปีนี้เราไปเข้าค่ายด้วยกันนะคะ ปีนี้จัดที่ลำพูนนะคะ ถ้าเรามีใจพระเจ้าจะมีทางนะคะ พี่น้องเราไปฟื้นฟูด้วยกันค่ะ
และพี่น้องเราไปเข้าค่ายด้วยกันนะคะ วันที่ 11 12 13 ตุลา เรามีใจพระเจ้ามีทาง อยากได้รับความรักความรอดไปด้วยกันนะคะ
พี่น้องประชาสัมพันธ์จากคริสตจักรสร้างสรรค์ลำพูนนะคะ พี่น้องอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะมาร่วมรับพระพรกันที่ค่ายคริสตจักรสร้างสรรค์ลำพูน ซึ่งปีนี้เราจะจัดที่ห้องแกลนปานะคะ ที่เราจะได้ไปร่วมกันเข้าค่าย แล้วก็มีกิจกรรมดีๆหลายอย่างที่จะอยู่ในการที่ร่วมรับพระพรด้วยกัน พระเจ้าจะเสริมกำลังพี่น้องทุกคนและพี่น้องจะเติบโตและมีการฟื้นฟูฝ่ายจิตวิญญาณ ผ่านค่ายนี้อย่างแน่นอนพี่น้องคะและทุกคนที่ไปในค่ายวันนี้เราจะมีเสื้อแจกด้วยนะคะ พี่น้องหัวข้อในการเข้าค่ายของวันนี้ของเราคือ
พระเจ้ามีหนทาง
เรามีใจพระเจ้ามีทางค่ะพระเจ้ามีหนทาง
ร่วมกันนะคะ
ใช่แล้วมารับพระพรร่วมกันนะคะพี่น้องขอบคุณพี่น้องค่ะและหวังว่าเราคงจะพบกันในค่ายครั้งนี้นะคะ
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ค่ายปีนี้ 2025 จัดที่บ้านเฮาชาวเหนือจังหวัดลำพูนเจ้า
วันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม
จัดที่แกนปารีสอร์ทลำพูนเจ้า
ค่ายชื่อว่า God will make a way เรามีใจพระเจ้ามีทาง
พี่น้องอย่าลืมสะสมซองไปค่ายกันนะคะ
แล้วเจอกันในค่ายนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน คิดถึงพี่น้องนะคะ อยากเจอในค่ายค่ะ พี่น้องสมัครค่ายหรือยังคะพระเจ้าเราอยู่ที่ค่ายค่ะเมื่อเรามีใจพระเจ้ามีทางเสมอค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
พระเจ้ามีทางแล้วคุณล่ะมีใจหรือยัง
มาร่วมค่ายสร้างสรรค์ฟื้นฟู
เรามีใจพระเจ้ามีทางค่ะ
วันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคมนี้
ค่ายที่จะทำให้คุณรู้ว่า
ทางของพระเจ้า
นั้นดีกว่าที่คิด
แล้วพบกันที่ค่ายพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
11 ถึง 13 ตุลานี้ พบกันที่
ค่ายสร้างสรรค์ฟื้นฟู
มีใจพระเจ้ามีทาง
ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน
รักแท้ในพระองค์